รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมพร้อมด้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมลงพื้นที่ให้กำลังใจจิตอาสาอำนวยความสะดวกและบริการประชาชนที่เดินทางมากราบสักการะพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่บริเวณท้องสนามหลวงค่ะ นางสาวซาบิดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมและนายชัยชนกชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมลงพื้นที่บริเวณท้องสนามหลวงเพื่อให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการพร้อมชื่นชมการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายและจิตอาสาที่ร่วมอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนซึ่งเดินทางมากราบสักการะพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทำให้การบริการประชาชนเป็นไปด้วยความสะดวกและเรียบร้อยอย่างทั่วถึง พร้อมกันนี้นายประสบเรียงเงินปลัดกระทรวงวัฒนธรรมได้ร่วมแจกอาหารบริการประชาชนที่มาร่วมถวายอาลัยโดยมีนายชัยพลสุขเอี่ยมอธิบดีกรมการศาสนาคณะผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรมและเจ้าหน้าที่ร่วมบริการประชาชนอย่างพร้อมเพรียง นางสาวซาบิดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้กล่าวว่ากระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมการศาสนาได้ดำเนินกิจกรรมแจกอาหารบริการประชาชนเพื่อร่วมทำความดีและถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมสำคัญภายใต้โครงการหนึ่งความดีล้านความรักภูมิใจภักดิ์พระพันปีหลวงที่มุ่งส่งเสริมให้ประชาชนร่วมแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณผ่านการทำความดีและการช่วยเหลือแบ่งปันซึ่งกันและกัน กิจกรรมในครั้งนี้สะท้อนพลังแห่งความดีความเมตตาและความกตัญญูตามแบบอย่างพระราชจริยวัตรอันงดงามของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้ทรงอุทิศพระวรกายเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนไทยอย่างต่อเนื่อง พร้อมเชิญชวนประชาชนและจิตอาสาทุกภาคส่วนร่วมส่งต่อแรงบันดาลใจแห่งความดีเพื่อสืบสานพระราชปณิธานและร่วมกันทำความดีเพื่อสังคมไทยให้มั่นคงและยั่งยืนสืบไป